แต่เหนื่อยเหนื่อยอยากได้อะไรสดชื่นสดชื่นดื่ม แต่เอ๊ะความรู้สึกที่มันเย็นเย็นสดชื่นสดชื่น อันนี้มันคืออะไรกันนะคะ
อ่ะอ่ะพี่ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Daily Herb by Siree สมุนไพรใช้ง่ายใกล้ตัวคุณ วันนี้มาพบกับสตางค์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่อุทยานปิดตัวไปนาน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีใครคิดถึงอุทยานกันบ้างคะ มาค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในอุทยานกันค่ะ ตามมาเลย สวนสวยจังเลยอะแต่เหนื่อยเหนื่อยอยากได้อะไรสดชื่นสดชื่นดื่ม
อ้าว สวัสดีค่ะน้องสตางค์ได้ยินว่าอยากได้อะไรสดชื่นสดชื่นดื่มใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะพี่อีก ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อพอดีเลยค่ะ พี่กำลังคิดเมนูน้ำสมุนไพรใหม่พอดีเลย น้องสตางค์ลองชิมดูไหมคะ
ดีเลยค่ะพี่อีก
อ่าเดี๋ยวพี่รินให้ชิมนะคะ
โอ้โห สดชื่นจังเลยค่ะพี่อีก แต่เอ๊ะสีสวยจังเลยค่ะ สีม่วงๆแบบนี้ต้องมีอัญชันแน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะน้องสตางค์
แล้วรสชาติเปรี้ยวๆแบบนี้ มันคือมะนาวใช่ไหมคะ
อ่าก็ถูกอีกนะคะน้องสตางค์
แต่เอ๊ะความรู้สึกที่มันเย็นๆ สดชื่นสดชื่น อันนี้มันคืออะไรกันนะคะ
อ่ะอ่ะพี่ยังไม่บอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยอ่ะต้นนี้เลยค่ะน้องสตางค์น้องสตางค์ลองเด็ดดมดูสิคะ
ว้าว ได้เลยค่ะ โอ้โหกลิ่นหอมสดชื่นจังเลยค่ะพี่อีก เหมือนกับที่อยู่ในยาสีฟันหรือว่าหมากฝรั่งเลยค่ะ
อ่ามันก็คือต้นมิ้นท์นั่นเองค่ะน้องสตางค์มิ้นท์นะคะเป็นพืชในวงเดียวกับต้นสะระแหน่นะคะมีลักษณะเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีลำต้นสี่เหลี่ยมใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามรูปไข่หรือรูปใบหอกนะคะดอกออกเป็นช่อที่ปลายยอดมีผลขนาดเล็กค่ะมีกลิ่นเฉพาะตัวตามที่น้องสตางค์ได้กลิ่นนะคะน้ำมันหอมระเหยที่ได้จากต้นนี้ค่ะมันจะเป็นทั้งกลิ่นเมนทอลและกลิ่นมิ้นท์ใช้เป็นสารแต่งกลิ่นทั้งในยาอาหารเครื่องสำอางและของใช้เช่นยาสีฟันและน้ำยาบ้วนปากค่ะ
เมนูในวันนี้ก็คือ
อัญชันมะนาวมิ้นท์
และนี่คือวัตถุดิบของเรา
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะใช้น้ำหนึ่งลิตรนะคะแล้วก็มีน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วยตวงเกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วก็น้ำมะนาวประมาณหกลูกแล้วก็ดอกอัญชันประมาณยี่สิบดอกตัวพระเอกของเราในวันนี้ก็คือมิ้นท์นะคะใช้ประมาณสิบกิ่ง เริ่มต้นจากต้มน้ำให้เดือด ใส่ดอกอัญชันลงไป ทัพพีคน รอจนได้สีตามต้องการ ใช้ตะแกรงช้อนดอกอัญชันออก เติมน้ำตาลลงไป คนให้น้ำตาลละลาย ใส่เกลือตามลงไป อ่ะ เติมน้ำมะนาวลงไป สิบช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน แล้วลดไฟลง ใส่ใบมิ้นท์ลงไป สามารถเด็ดเป็นใบหรือใส่ทั้งก้านก็ได้ แล้วก็ใช้ทัพพีคน รอน้ำเดือดอีกครั้ง แล้วตักใบมิ้นท์ออก ปิดไฟและตั้งทิ้งไว้ให้เย็น ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูอัญชันมะนาวมิ้นท์นะคะ น้องสตางค์ก็รอให้เย็นแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้รับประทานได้เลยค่ะ
โอ้โห ง่ายจังเลยค่ะพี่อีก
นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์อีกด้วยนะคะน้องสตางค์
ใช่เลยค่ะพี่อีก ตังก็รู้มาว่ามิ้นท์เนี่ยได้มีการใช้มาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้ว โดยใช้ใบเนี่ยค่ะ ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และช่วยย่อยอาหารได้ด้วยค่ะ โดยในการใช้สำหรับบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ จะใช้ใบสดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ ใบ หรือใช้ใบแห้งประมาณ หนึ่งกำมือ ชงในน้ำร้อน หนึ่งถ้วยชา แช่ไว้ประมาณ สิบ นาที ดื่มวันละ สาม ครั้งก่อนอาหารค่ะ
อ่าซึ่งมีข้อมูลการวิจัยฤทธิ์ทางเภสัชวิทยานะคะ พบว่าน้ำมันจากมิ้นท์สามารถช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำย่อยน้ำดี ช่วยปรับสมดุลการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อระบบทางเดินอาหารค่ะ จึงช่วยลดอาการปวดเกร็งในช่องท้องได้
โอ้โห ฟังดูแล้วจะสบายท้องมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจต้นมิ้นท์สามารถสั่งซื้อได้ทาง Siree Garden Center ในช่องทาง Facebook Siree Park หรือใน Shopee Siree Garden Center ก็ได้ค่ะ และพิเศษสำหรับลูกค้า Shopee ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีโค้ดส่วนลดพิเศษ จำกัดจำนวนเพียง สามสิบ โค้ดเท่านั้นค่ะ